เอ้ย น้อง น่ารักน้อง บับเบิ้ลนอน นอนหนังนอนไม่หลับ secret นะ secret นะ secret นะ ถึง มาจ้างาน Pop Mart Baby Cry X Powerpuff Girl งานแรกเลยนะเนี่ยที่มาอะไรอย่างเงี้ย ที่มาเพราะว่า Powerpuff Girl ตื่นเต้นจังเลย อันนี้ walk in มาก็ได้ด้วยแหละที่ Central World ถึงตาเราแล้ว ดีใจจังเลย น้องน้องน่ารัก นี่สินค้าทั้งหมดของ Powerpuff Girl น่ารักไปหมดเลย อยากได้ตู้ทีวีอ่ะแต่หมด เงือเสียใจ ในที่สุดก็ได้มาแล้ว เย้ น่ารักจังเลย Power Puff Power Puff
วันนี้มีอะไรจะมาอวด คนอื่นเขาอาจจะไม่ตื่นเต้นหรอกแต่เราตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยซื้อ figure หรืออะไรเลยใช่ไหม แต่เพราะว่าด้วยครั้งนี้ Pop Mart ทำน้องคนนี้ออกมาเต้น Crybaby กับ Powerpuff Girl ซื้อแบบยกมาเลยจ้ะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบซื้ออะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นมากเลยอะ แม่รู้แม่ทุบตายเลยนะ เราจะมาลองแกะกันดูดีกว่าว่าจะได้ตัว secret ไหมนะ จริงๆคนอื่นเขาซื้อเพราะว่าน่าจะลุ้นตัว secret ใช่ไหม แต่เรายังแบบ ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นว่าเออได้ secret ไหม แต่ก็แอบลุ้นนิดนึงว่าเผื่อได้ เริ่มเลยนะ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นแหละ แต่พอแกะก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะ ชน วับ แปม ว้าว สิบสองตัว มาเริ่มแกะตัวที่หนึ่งกันเลยดีกว่า จะได้น้องคนไหนนะ เอ้ย อ้าบับเบิ้ลแกะเลยนะ โอ้ยนุ่มนิ่มอ้า ตะมูตะมีมากเลย เห็นไหม เห็นน้องไหม ให้น้องร้องไห้ ไอ้ตรงนี้เป็นกำมะหยี่ นุ่มนิ่มหน่อยๆนี่ ให้คนน้องมาแล้วน้องบับเบิ้ลหนึ่งตัว คนที่สอง เป็นบับเบิ้ลอีกแล้ว บับเบิ้ลนอน อุ้ยตุยเชียร์น่ารัก น้องนอนน้องนอนไม่หลับ ไม่ล้นไม่ดูกัดว้ายมันเห็นอะไรปะ บัตเตอร์คัพแน่เลยอะเห็นสีเขียวแวบๆน้องตัวนี้แน่เลย นี่ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ด็อกเตอร์นี่ อ๋อด็อกเตอร์แทนจริงด้วย ศาสตราจารย์ โอเค โมโจเหรอ น่าจะเป็นโมโจโจโจ้แน่เลย จริงด้วยโมโจโจโจ้ อะไรนะ เอาเห็นเลยบับเบิ้ล <laughs> ไม่ต้องล้นแล้ว หุย หุย หุยเปิด อยู่ข้างๆน้องกระต่ายร้องไห้ เรายังไม่วางนะ ไว้แกะทีเดียว โอ้ยบอสซัมยังไม่ออกเลยบัตเตอร์คัพก็ยังไม่ออก ออกแต่บับเบิ้ล อะตุยบอสซัม อ้ายจริงด้วย เอ้ยเอ้ยน้องไอ้น้อง ไอ้น่ารักน้อง น่ารัก น่ารักจังเลย อันนี้ก็การไหนลูก ไอ้ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยค่ะ ก็การดเหมือนเหมือนเมื่อกี้อันนี้ ด้วย สีชมพู แล้วก็เป็นแท่น ไม่มี secret จริงๆหรอ ชักเริ่มอยากจะได้ secret บ้างแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อบัตเตอร์คัพร้องไห้ ก็ร้องไห้ทุกตัวนี่ <laughs> อ๋อทำไมถึงใส่ถุงแยก มีถุงเข้ามาอีกทีด้วยแฮะ อ๋อบัตเตอร์คัพกับตัวนี้ที่มีน้องกระต่ายสีเขียวเป็นฐาน นี่ ไอ้จะหมดแล้ว อ๋อบอสซัมแปรงฟัน เอ้าเห็นอยู่แล้วแท้ๆเนาะ นี่ ไอ้แปรงฟันเป็นน้องถือแก้ว กับแปรงสีฟัน น้องดูด้วนๆไงก็ไม่รู้อะ <laughs> อ่าน้องกระตุย อ่า กระตุยบัตเตอร์ครับ โอ้ยน่ารักจังเลย สองกล่องสุดท้ายแล้วเชิญ เชิญ อ้อยมันเห็นแล้วไม่ใช่ secret บัตเตอร์ครับในห้องน้ำ หัวโย่งเชีย ทำ detail มีข้างหลังด้วยนะของโย่งเห็นไหม อารมณ์แบบเพิ่งตื่นนอนจริงๆอ่ะ <laughs> เอ้ยชุด นี่ไหม แฮ่ The Mayor Secret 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 ไว้ล่ะสาธุ Secret นะ Secret นะ Secret นะ เพียง <laughs> โอ้ยอยากให้ได้ Secret อะ ถึง Secret ไหม Secret ปะ ใช่ไหม ดูให้หน่อย Secret หรือเปล่า ใช่ไหมใช่หรือเปล่า ถึง ไม่ได้ คุณลุงได้คุณลุงมา เอ้ยสุดท้ายก็ไม่ได้ secret อ่ะอุตส่าห์แอบหวังนะเนี่ย โทรศัพท์ นี่ให้ตานี่เธอ ได้ครบแล้วว้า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 ว อันนี้ นี้ต้องควรอยู่กับ อันนี้สิเนาะ อ้าว แท่นมันต้องมีแท่นใช่นี่ไงลืมแท่นแต่ยังไง เป็นหัวใจ เป็นหัวใจ ก็น้อง บัตเตอร์คัพ กับน้องเขียว โอ้ยเบี่ยงเบี่ยงกันนั่งสิหนูทำยังไงดีนะ อ๋อโจโจโจ กล้วยสีเขียว นี่วางไว้บนหัว กาตุยบัตเตอร์คัพตัวสุดท้าย อ่า ได้ ได้ครบทั้งเซตแล้วค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะ ชอบที่สุดเลยแต่เสียดายที่แบบว่า ไอตัวทีวีอะ ซื้อไม่ทันไม่ใช่ซื้อไม่ทันหรอกมันหมดอะก็เลยต้องรอว่ารอบไหนที่จะของจะมาเพิ่มอีก ก็จะเอาน้องทั้งหมดเนี่ยใส่เข้าไปในทีวี ตั้งคู่กับ ตัวที่เป็น ป๊อปคอร์นของเมเจอร์ไปวางด้วยกันให้หมด ว้าว วันนี้แค่นี้แหละ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆแต่ตังค์ไม่น้อยเลย จะเข้าบ้านยังไงดีกว่า <laughs> บ๊ายบาย <laughs> เขินตัวเองอ่ะ ตัวเองทำยังไงดีอ่ะ ปกติไม่ค่อยได้แบบด้วย ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ปะ ก็เลยแบบ เออ อยากลองครั้งแรกซื้อ เอาพูดไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs>